ทักทายสบายดีพี่พ่อแม่พี่น้อง กับทางสปปลาว และทางในและต่างประเทศสู่ผู้สู่คนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็สิ มีมานำเสนอ พอดีเลยเชฟจากสารคามกลับขึ้นมาสู่วงการ เรากั่นไก่แซ่บพี่น้องกั่นไก่ ถ้าผู้ใดติดตามในกลุ่มข่อยก็ลงไปรอบนึงแล้วเนาะครับเนาะกันกั่นไก่ สูตรสารคามเพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บบัดนี้ข่อยก็มีหมู่กันอยู่สารคามให้เราลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะครับเนาะ เด้อ พี่น้อง เอาเป็นไก่เหนียวเนาะไก่บ้านบ่มีไก่เหนียวเขาสับมาให้เรียบร้อยโตนึงครับผม แล้วก็ส่วนผสมก็สิมี พริกแกง พริกแกงแล้วก็เครื่องต้มยำแล้วก็พริกไทยเนาะพี่น้องเนาะ โขลกแล้วก็ใส่หม้อนึ่งกัน แซ่บๆเบิ่งกันนะมื้อนี้ ว่ามันสิแซ่บส่ำใดก็ ขอเน้นให้เชฟทำสุดฝีมือนะครับเนาะเอาแบบจั๊วๆมาพี่น้อง ในเมื่อรู้จักส่วนผสมแล้วมาเบิ่ง
เอาไปแช็คเลย
วิธีการทำ อันนี้อยู่ในช่วงการซอยบ่
ใช่ครับอันนี้ตำนะครับ
เขาใส่หลายปานใดบ่ใส่อีกบ่ใบมะกรูดบ่ไว้โรยหน้าบ่
ใส่ใส่ใส่ตอนมัน
ฮะ
ครับ แต่แต่ใส่ตอนมันสุกแล้วคันใส่ตอนมันสุกที่ผม
บ่
บ่อร่อยบ่อร่อย
พริก แห้ง กระเทียมกระเทียมพอบ่นี่
พอครับพอพอ
หอมแดงอ๋อกับไก่ สูตรของเราก็สิคนใส่ในหม้อนึ่งครับพี่น้อง คนใส่ในหม้อนึ่งแล้วก็ ปล่อยถิ่มเลยแม่นบ่ ผสมเทื่อเดียวแล้วก็เอาขึ้นไฟเทื่อเดียวแล้วก็รอมันสุกครับผม
ก็ดูไว้
เพราะว่า ถ้าไปมั่วคนอยู่หั่นมันบ่เป็นตาแซ่บ เบิ่งหน้าเชฟซะก่อนมั่นใจปานใดนี่
ใจเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พอดีทางแพรรีสเขาติดต่อมาให้เราไปเฮ็ดมวยปล้ำเราก็บ่ไปนะครับเนาะห่วงเฮ็ดงานขนส่งอยู่นะครับเนาะ เราสิไปลงมวยปล้ำอยู่แต่ว่าบ่ไหวบ่ไหวว่าซั่น พิกัดอาจจะไปเจอของแท้ก็เลยว่า หาอยู่หากินเมืองไทยก็พออยู่ เออก็เลยนี่แหละครับมาเฮ็ดกับแกล้มกับข้าว สู่ทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์กินนะครับเนาะแต่แซ่บอีหลีมื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดก็เลยว่าอยากออกอากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ
ใส่พริกในไทยน้ำแหน่จากในได้พี่น้อง
เพื่อ
นะเพื่อนหอมครับ เพื่อกินจะได้ชื่นช่ำ
ถ้าสมมุติเขาเอาเครื่องปั่นมาปั่นเลยบ่ได้บ่เชฟ
ว่าได้ครับต้องโขลกครับ
โอ้
ปั้นเป็นมันสิเป็นผงครับ
ครกหินสากไม้ครับเพราะว่ามันเป็น signature ใหม่ บ่หยังดอกพี่น้องให้ข่อยอยากหัวขวัญล่างสากก็สากหัก <laughs> ก็เลยใส่สากใหม่นี่แหละครับเนาะ ปกติธรรมดามันก็สมบูรณ์แบบอยู่แหละครับแต่ว่ามันหักไปแล้วเห็นแมวขึ้นบ่ได้เนาะจะพยายามเก็บทุกรายละเอียดสำหรับการทำกันไก่นะพี่น้องเนาะว่าแต่เริ่มต้นโขลกพริก ใส่พริกไทยใส่หอมแดงใส่กระเทียมแล้วค่อยตำใส่ตะไคร้เพื่อพี่น้องจำสูตร ไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ
พอพอยัง่
นี พี่น้องตำเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือส่วนผสมน้ำมันหอยพริกไทยไก่ แล้วก็รสดีนะครับเนาะอ่ะ
โคตรนัวครับพี่น้อง
ยาวเลยนะครับ
อืม
อันดับแรกไก่ครับไก่
ไก่ลง
เครื่อง
ขวดเลยบ่
เลยครับหมดเลยครับ
ปาดโถ เอาแบบนั้นเลยนะ
มันครับ
อืม ไก่ตัวหนึ่งเครื่องหม้อพี่น้องหม้อเบอร์สามสิบ
ตาม ตามด้วยผงชูรสนะครับเด้อ
อืม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
อืม
เยอะพี่มอสมันถึงจะนัว
ตามด้วยรสดีครับ
โอ้โอ้โอ้
ตามด้วยซอสไหมครับ
นักบิดมาให้กำลังใจครับนักบิด <laughs> นักบิดมาให้กำลังใจ คือกันปานยังเขาว่าพ่อกับลูกว่าซั่น
ตามด้วย พริกแกงครับ
ใส่สองอันเลยไหมพี่มอส
ลองเลย
ใส่ไป
อ่า
ขั้นเลยครับพี่น้องมาเลย
อืม
ขั้นให้เขายังไงครับ
ถ้าใครไม่รังเกียจกันก็มือเปล่าเลยนะครับ
เฮาบ่ใส่น้ำปลาบ่เชฟ
บ่ครับ เดี๋ยวรอมันกันเดือดๆจังหน่อยครับ
อ๋อเดือดๆจังปรุงรสอีกเทื่อนึงแม่นบ่
ใส่น้ำปลา เนี่ย
อ๋อ อ่ะพี่น้องรอเวลาเนาะครับเนาะ
เอาปลาแดกจังหน่อยเด้อพี่น้อง ปิดยี่ห้อเขาไว้กันเขาโฆษณาว่าบ่เขา
ต้องเข้าแล้วนะครับโฆษณาปลาแดกนี่รอมาโดนแล้วครับเนาะหมดหลายอยู่เลย
อ๋อนัวๆพี่น้องหอมนวลครับ
ว้าวแทนแทนแทนครับ หอมพี่น้องหอม อันนี้เขาต้องทาไอ้นั่นบอกเชฟ
เนี่ยครับน้ำบดนะครับ
ทาน้ำบกเนาะครับเนาะในช่วงนี้ครับปรุงรสเรียบร้อยแล้วบอก
ปรุงแล้วครับ
อืม ในช่วงเวลาที่ อืม พอดีพอดี
สูตรลืมบ้านนะครับ
พอมันเปื่อยเนาะ
แม่นครับ
เออ อ่ะ คือคือคือพี่น้องคือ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  มาเบิงรอบสองโอ้ยนี่เห็นบ่พี่น้องเปื่อยแล้วแห้งแล้ว ใส่ใบมะกรูดเดี๋ยวลงนะ
ครับมันหอมยังไงครับ
บ่ซอยป่ะ
บ่ค่อยครับ
เอาแบบนี้เลยนะ
แม่น
ว่าคือส่งแขนแท้
นี่ไม่เห็น
อืมแต่มันคุกคิกคุกคิกจังน้อยนี่หวะ
แม่นครับ
เอาสำนีได้และบ่เนี่ย
ได้แล้วครับ
เอาเราบ่ใส่กะเพราต้นหอมบ่ใส่บ่
กะเพราใส่ที่หลังครับ
โอเคโอเคครับผมมาแซ่บๆกัน
ครับใส่แล้วผมใส่
ข้าวสวยเขาก็จะให้
โอ้
แต่ถ้าผักข้าวสวยเขาก็จะให้ปักติด
ยพี่น้อง
ต้องใส่ใบกะเพราเจียมน้ำจังไงพี่น้อง
ขนคักเลยครับเชฟบอกว่าอยากขนเล็กหน่อย
ไม่ใช่หรอกมันไม่หม้อ
ปัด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 กับกะเพราน้ำ
มันไม่หม้อ
แซ่บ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 พี่น้อง มาพี่น้อง น้ำจิกกล้วยจังหน่อยเขาได้ลองคอ
มาเก็บไว้นะนะ
เฮ้ย แขนแดงหน่อยพี่น้องเกือบไหม้หม้อ กินก่อนกินก่อน กินรสชาติก่อน กินเครื่อง อืม อืม ต้องเอาอะไรอะฮะ โอ้ยำได้บนนอกไป อืม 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 อืมอืม
กินนี่กลับ
แม่นครับ
อืม
จัดทางการเลยพ่อ
อืม ได้อยู่เนาะ อืม จะได้น้ำมันไม่สด
รสชาติเป็นไงครับ
มันที่ออกหนักไปทั้งสมุนไพรที่เขาใส่ แล้วจะพริกแห้ง แล้วจะเทียม หอมแดง แต่กับพริกไทยที่น้ำเลยกินมันจะออกน้ำน้ำ ได้อยู่ครับแซ่บแซ่บแซ่บ อ่ะบ่เสียเวลาแล้วพี่น้องขออนุญาตกินข้าวกันเด้อสำหรับ คลิปนี้เมนูกั่นไก่หมดสารคาม นัดเล่าหลังเส้นไปข้านทุกคน